วันที่ 9 สิงหาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 79 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ ต้องจัดการก่อนเกิดปัญหาและก่อนเกิดความวุ่นวาย ในเมื่อทราบแล้วว่าสลายความแค้นต้องมีความแค้นหลงเหลือ ซึ่งมิใช่ความดีสูงสุดที่สอดคล้องกับเต๋าแล้ว เช่นนี้จะหลีกเลี่ยงอย่างไร สำหรับเรื่องนี้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 64 มีข้อความที่มีชื่อเสียงตอนหนึ่งกล่าวว่า ต้องจัดการก่อนเกิดปัญหาและก่อนเกิดความวุ่นวาย นี่คือวิธีการรับมือที่ดีที่สุด ในธรรมชาติ เมื่อน้ำไม่มีคลื่นจึงนิ่งเอง เมื่อไม่มีคลื่นกระเพื่อม บนผิวน้ำย่อมสงบนิ่งเองตามธรรมชาติ ในการดำเนินชีวิต เมื่อกระจกไร้ฝุ่นจึงใสเอง เมื่อกระจกเงาไร้ฝุ่นจึงใสสะอาดเองตามธรรมชาติ ดังนั้น จิตของคนเราไม่จำเป็นต้องจงใจไปสยบ ขอเพียงชำระล้างความคิดที่สับสนและจิตที่เห็นแก่ตัว จิตจึงไร้ความชั่วเองตามธรรมชาติ ความปรองดองก็ไม่จำเป็นต้องตามหาเป็นพิเศษ ขอเพียงขจัดความกลัดกลุ้มที่เราหาใส่ตัวได้แล้ว อันผิงไทจึงปรากฏเองตามธรรมชาติ ในความเป็นจริง สภาวะดั้งเดิมของเราคือสภาวะที่ดีที่สุด รูปแบบดั้งเดิมของธรรมชาติคือรูปแบบที่ปรองดองที่สุด เพียงแต่เราไม่รู้จักทนุถนอม จึงปล่อยตัวตามอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง และกามารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นระลอกระลอก ตลอดจนนับวันจิตใจยิ่งคับแคบ กลวิธียิ่งเจ้าเล่ห์ จากความบาดหมางใจกันเล็กๆน้อยๆระหว่างผู้คนด้วยกัน ขยายไปสู่ความอาฆาตแค้นใหญ่หลวง ความสัมพันธ์นับวันยิ่งตึงเครียด สำหรับเรื่องนี้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 64 ได้เสนอโอกาสสำคัญ 4 ประการ ไม่ว่าจะกุมข้อใดไว้ก็เพียงพอที่จะให้เราหยุดก่อนที่จะถลำลึกได้ 1. ยามสงบง่ายที่จะประคอง เต่าที่ยิ่งใหญ่ชอบความสงบนิ่ง สัญชาตญาณของมนุษย์ก็สงบนิ่ง แต่ได้รับอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมหลังกำเนิด เมื่อสัมผัสวัตถุจึงหวั่นไหว เกิดความทะยานอยากขึ้น สัญชาตญาณจึงถูกบดบังแล้ว ดังนั้น ขณะที่ความทะยานอยากยังไม่เคลื่อนไหว และคนเรายังอยู่ในความสงบนิ่ง จึงต้องรักษาจิตที่สงบนิ่งไว้ไม่ให้วุ่นวาย นี่คือวิธีที่ตัดความยุ่งยากออกไปได้ดีที่สุด 2. ยังไม่เกิดปัญหาวางแผนง่าย หากขณะที่สงบนิ่งไม่อาจกุมจิตภายในไว้ได้ ความทะยานอยากจึงเริ่มแตกหน่อแล้ว แต่ในเวลานี้ความทะยานอยากยังไม่ก่อเป็นรูปร่าง ยังไม่แสดงอาการเด่นชัด ณ เวลานี้มาพิจารณาว่าจะสยบมันอย่างไร ให้ความทะยานอยากไม่เจริญเติบโตยังค่อนข้างง่าย 3. เมื่อหน่อยังอ่อนแยกออกง่าย หากทำทั้งสองขั้นก่อนหน้านี้ไม่ได้ จิตทะยานอยากระส่ำระสายและก่อเป็นตัวขึ้นแล้ว ให้อาศัยช่วงที่มันยังอ่อนแอ ทำลายมันให้กระจายตัวก่อนที่จะก่อเกิดเป็นรูปธรรมของภัยพิบัติ เมื่ออธิบายจากทฤษฎีนั้นไม่ยาก แต่ในเวลานี้ความทะยานอยากได้ยกระดับขึ้นแล้ว และนับวันยิ่งรุนแรงขึ้นแล้ว 4. เมื่อยังเล็กสลายง่าย เมื่อถึงสภาวะนี้ หากเดินหน้าอีกเพียงก้าวเดียวก็เป็นเหวลึก จำเป็นต้องส่งสัญญาณเตือนแล้ว ในเวลานี้ความทะยานอยากได้แปดเปื้อนจิตเดิมแท้ที่เคยสงบนิ่งแล้ว จิตที่ทะยานอยากมีความเข้มแข็งมาก ทั้งยังก่อเกิดผลกระทบที่ปรากฏเป็นจริง แต่ว่าถึงแก่นแท้แล้วภัยพิบัติยังเพิ่งเริ่มต้นและยังเล็กมาก หากรีบจัดการที่ต้นตอของภัยพิบัติ จะให้มันสลายไป ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อกล่าวในเชิงภววิสัย ภัยพิบัติทั้งหลายล้วนเกิดจากจุดเล็กๆ ดังเช่นต้นไม้ใหญ่มหึมา ซึ่งสูงเสียดฟ้าที่เจริญเติบโตจากต้นเล็กๆกระจิตริด หากไม่เห็นความสำคัญ ในอนาคตอาจเติบโตจนปกคลุมไปทั่วผืนฟ้าและแผ่นดิน เมื่อกล่าวในเชิงอัตวิสัย อุปนิสัยของคนเราเปรียบเสมือนหอคอยสูง9ชั้นที่สร้างจากดินทีละกอง หากไม่ชำระล้างก็อาจกองสูงจนบดบังท้องฟ้าและแสงอาทิตย์ เมื่อกล่าวจากการแก้ไขให้ถูกต้อง การที่คนเราสวนทางกับเตาและห่างเหินคุณธรรม มิใช่เรื่องที่เกิดขึ้นในวันสองวัน หากไม่กลับตัวกลับใจ อาจจะวิ่งไปไกลจนไม่อาจกลับบ้านได้อีกแล้ว ดังนั้นอย่าคิดว่า ความดีเล็กน้อยไม่มีประโยชน์จึงไม่ฝึกฝน อย่าคิดว่าความชั่วเล็กน้อยไม่ได้ทำให้ใครบาดเจ็บจึงไม่จำกัด พึงต้องป้องกันอย่างเต็มกำลังก่อนที่ปัญหาจะปรากฏ ในเวลานี้ขอเพียงให้กำลังใจความดีเล็กๆน้อยๆ ก็มักจะขจัดความชั่วเล็กๆน้อยๆได้แล้ว เช่นนี้สามารถป้องกันก่อนเกิดภัยพิบัติได้ นี่จึงเป็นสติปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่นักปราชญ์เมธีกล่าวว่า ต้องจัดการก่อนเกิดปัญหาและก่อนเกิดความวุ่นวาย โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ 9 สิงหาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2378